สวัสดีครับ ยังอยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับ วันนี้ทศกัณฐ์รามสูรนะครับแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้สด ใส่เห็ดเข็มทองนะครับ เห็ดเข็มทองแซ่บๆอยากกินมื้อนี้ สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะผ่านมาแล้ว วันที่1วันที่2ก็ยังเป็นปีใหม่อยู่นะครับเนาะ สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับผมเนาะ แซ่บๆเหมือนกันเนาะครับ ทาก็ทา สุดยอด โรยพริกลงไป ใส่ลูกโดดลงไป โอ้สะใจ สุดยอด แกงหน่อไม้เนี่ยต้องกินร้อนๆรอกินกับผมเลยพี่
ใช่ กินอะไรก็ต้องร้อนๆ นะ
รอกินกับผมก็ได้ ข้าวเหนียวก็มีรอก่อนนี่
เนี่ยพอแล้วโอ้โหยังให้กินข้าวเลย
เออ
วันกินอย่างบางแง่กินบางครั้งกินอิ่มเนี่ยขนมก็ไม่กินนะไม่แต่กินมันไม่อยากกินแล้วแต่ถ้าอะไรหิวๆโอเคกินข้าวเสร็จนี่มองหาขนมแล้วยังไม่อิ่มเลยนะ
เหรอ โอเค เหรอ
เออ อิ่มเลยปากเลยขนม แต่พออิ่มข้าวแล้วไม่ค่อยกินอะไรแล้ว
อิ่มข้าวแล้วไม่อยากอะไรเลย ก็โอเคนะไม่อยากอะไรเลยอ่ะ
เคยอ่ะ ผมตั้งแต่บวชเป็นพระพออิ่มแล้วบางครั้งขนมผมไม่จับเลยนะก็กินแต่กินนิดหน่อยตอนหลังกินแล้วไม่กินแล้วคนอื่นเขากินกินไป
อืม ใส่มะกอก ใส่แมงลักเข้าไป ใส่แมงลักเข้าไปนี่ก็พอดีเลยนะกลิ่นมันนะ
นะ
ใส่แมงลักเข้าไปนี่ก็คือพอดีเลยนะกลิ่นมันนะ แซ่บเลย ร้อนไม่ทันใจเท่าไหร่ พร้อมเสิร์ฟแกงหน่อไม้ มาแล้วครับมาแล้ว ยอด ยอดพร้อมเสิร์ฟ